อย่าลืมกดติดตามสายมู 95 ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องเลขมังกรในเบอร์มือถือกันนะคะ ว่าคือเลขอะไร เลขมังกร 789 คือเลขพลังแห่งความมั่นคง ร่ำรวย หากตัวเลขในเบอร์มือถือของท่านมีเลข 789 อยู่ภายในเบอร์นั้น นั่นก็คือเบอร์มังกรค่ะ เลขมังกร 789 คือกลุ่มตัวเลขที่จะช่วยนำความมั่นคง ร่ำรวย ดึงดูดเงินก้อนโต ดึงดูดความสำเร็จ ทำให้มีพรรคพวก ลูกน้อง บริวารมาก มีโชคลาภ แคล้วคลาดปลอดภัย เหมาะสำหรับคนทำธุรกิจใหญ่ๆ กิจการงานใหญ่ที่เน้นต้องคุมลูกน้อง ใช้อำนาจบารมี ด้วยพลังของเลขมังกรนี้จะทำให้ทุกอย่างที่ทำสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นอกจากนี้แล้วยังมีกลุ่มตัวเลขตระกูลมังกร 879 878 987 978 782 282 828 829 ซึ่งกลุ่มตัวเลขตระกูลมังกรนี้เหมาะกับคนที่กำลังเริ่มทำธุรกิจของตัวเอง ใช้เลขตระกูลมังกรก็จะช่วยให้ธุรกิจของท่านค่อยๆเกิดพัฒนารายได้เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย งานที่เหมาะกับการใช้เบอร์มังกร คือคนที่ทำงานที่ต้องคุมคนมากๆ เด่นเรื่องบารมี งานด้านการปกครองการเมือง เจ้าของกิจการขนาดใหญ่ เจ้าของธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์ นายหน้าที่ดิน นักลงทุนหุ้น นักเก็งกำไร งานประมูล งานสินเชื่อ รับจำนำ จำนอง ปล่อยกู้ หรือเสี่ยงโชคค่ะ เคล็ดลับในการใช้เลขมังกร คนที่ใช้เลขมังกรนั้นต้องหมั่นทำบุญ ทำทานสม่ำเสมอ จะช่วยให้พลังงานของเบอร์ได้ผลเร็ว และเห็นผลชัดเจนมากขึ้นค่ะ และหากต้องการรวยอย่างมั่นคง และเป็นที่รักของคนใกล้ชิด ควรเสริมด้วยเบอร์เลขคู่เสน่ห์นะคะ กลุ่มเลขเสน่ห์มีดังนี้นะคะ 19 22 239 249 26 29 36 44 45 46 66 แล้วถ้าเน้นเรื่องผู้ใหญ่อุปถัมภ์และบริวารเป็นทรัพย์ ควรมี 35 ในเบอร์นะคะ และถ้ามีเลขมังกรแล้วต้องการเพิ่มชัยชนะเข้าไปด้วย ควรมีเลข 39 นะคะ และถ้าเน้นเรื่องคู่ทรัพย์ คู่โชค ควรมีเลข 29 65 ค่ะ เมื่อเราทราบแล้วว่าการมีเสน่ห์ในการทำธุรกิจเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะฉะนั้นการใช้เลขมังกร หรือเลขหงส์รวมถึงเลขในตระกูลมังกรในการทำธุรกิจ อย่าลืมเด็ดขาดที่จะใช้เบอร์เสน่ห์ร่วมด้วยนะคะ และอีกข้อสำคัญนะคะ เบอร์มงคลที่ดีทุกตัวเลขในเบอร์ต้องไม่มีเลขเสียเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีเลข789ในเบอร์มือถือ แต่ว่าคุณดันมีเลข6นำหน้าเลขมังกร คือ 6 7 8 9 6 7 ความหมายเป็นเลขที่ร้ายแรงมากนะคะ ความหมายของมันก็คือ ไม่จากเป็นก็จากตาย หรือหมายถึงล้มละลายนะคะ หรือ 2789 หมายถึงทำธุรกิจแล้วก็เป็นหนี้ แต่ว่า 6789 เนี่ยร้ายแรงกว่านะคะ เพราะหมายถึงล้มละลายไม่เหลืออะไรเลย ขอบคุณที่ติดตามค่ะ